ครับโอ้สวัสดีครับ ผมเจมีไนน์นะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ก็ขอบคุณมาก ๆ นะครับสำหรับรางวัล Rookie of the Year นะครับ เป็นรางวัลที่ทุกคนแฟน ๆ ทั้งในไทยแล้วก็ทั้งต่างประเทศนะครับ ฝากโหวตมาให้ผมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางแฟนคลับเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทาง Mint Magazine นะครับ ที่ให้ผมได้เป็นตัวเลือกอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็ทางM Choice เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทาง GMMTV นะครับ อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมนี่นะ ไม่คิดเลยว่า <coughs> ผมจะได้มาเป็นนักแสดงหรือศิลปินให้ทุกคนเห็นในวันนี้นะครับ ถ้าไม่มีทาง GMMTV ครับ ขอเสียงให้ GMMTV หน่อยครับ ครับ แล้วก็ขำอะไรกันนะ ไม่เอาสิ Okay, and I want to say thank you to all the international fans as well because you guys also voted me for this award, and I'll try to improve on whatever you're expecting me to improve on, my singing, my acting, or my life. And thank you for Mint Magazine as well that gave me this award. Thank you.
ขอบคุณครับและนี่คือเจมีไนน์